คงแบบนี้คงไม่ต้องสวัสดี
ชั่ว
ใจ
โอ้ยเป็นอีกแล้วชั่ว
แล้วเจอคนกล่าวเรากระทืบแม่ง
นะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรแฟรี่แม่งเกรียนอยู่แล้ว ไม่ใช่เจอตัวที่เกรียนกว่าที่ชิบหายอ่ะ อาการนี้ยังออกจากอด โอ้ชีวิตเรานี่วิ่งผ่านคงไม่ไปว่ะชีวิตลันทด ลงเอง นัดไปไหนแล้วยัง รอเวลานัดถอย 10เอาละแหละ เกมเริ่มเลย
อย่าปิดไฟยังวะ
จะเล่นตอนนี้จะสุดท้ายปะ
เฮ้ยเราเจอตัวเติมเว้ยตัวเนี้ยตัวเติม เนี่ยตัวเนี้ยไอ เนี่ยไอตัวตรงกลางทีมอะ ตัวเติม เพื่อนกูบอกเติมตังค์ครั้งแรกไม่ได้
ถ้าหนูพูดอะ
พูดตรงไปว่า
เขาเดี๋ยวเขา
โอ้โหพ่อผมนี่อัดคลิปเลยนะพ่อติดเสียงพ่อไปเลย
เดี๋ยวมันนั่งกลับ
ใช่เสียเวลา เออ เล่น3 v 3จะไปกันตรงไหนมันก็มีแต่ตรง
ตอนนี้
อาการแบบนี้ชัดเลย นะ คลิปเรานี่มีเสียงคนอื่นด้วยก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าอยู่กับพ่อผมน้องสาว ใช่จัดไปชุดใหญ่ไปครับ บวกก่อนเลยเหรอเอาเลยเหรอเออบอกกูเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ นี่แล้วเอาเลย ตังอ่ะเอาเลย ตัวปัด มาแล้วกู ไม่รอดแน่
จะช่วยอยู่ตรงนั้น
หลังนะ ไปบวกดิ งับแม่งมันไป ประตูมาแล้วเนี่ยมึง นี่เก่งเรื่องการตีป้อมอ่ะเก่งก็เชียร์แล้ว นัด
ตังค์ก็มีแม่ก็รวย
สีแดงแลกกัน ต่อสองหน่อ ตัวเติมตัวเติม เอาไม่เบอร์สุดท้าย เกลียดไอ้นัทจริงๆ ทำไมนัดเลือด ว่าแม่งโดนป้อมตัวเองยิงตายอย่างน่าสงสาร นี่เอากูแจก ปึ๊บนี่ไปแล้ว
ก็ถามคนไง
อืม
รถกินอะไร
เอาเข้ามาแจก
ต้มไก่เจ๊อะ
บอกเขาด้วยไม่เอาไม่เอาหนังไม่เอามัน
ต้มไก่นะ
หนา รู้ว่าก็ย้ายมาเล่น มึงแต่ไม่ต้องไปทำอะไรมันไม่มาตีป้อมพังเลยเดี๋ยวมันก็ถึงไอ้นัทเอง และนั้นมันก็จะ
วันนี้ไม่โหดเลย
ผู้ชายสามครั้งคิวด้วยมีคิวต้องสี่ก่อนดิต้องสี่ถึงจะโหด
เพิ่มสี่แล้ว
ถ้าไม่ตายถ้าตายมีน้ำมันไม่ตาย
ซื้อของแป๊บนึง
ได้แหละ
ใช่แหละ
นัดขยันตายเยอะๆนะ ลูกแม่ไม่ได้แดก
เดี๋ยวเอาช้อนให้เหลือต้องช้อนเหลือ
มาดิมา เออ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 เล่นรัวรัวไปเบ้ารัวไปเบ้า มาอย่างน่าสงสาร อามาตย์ที่ควร เหยียบ ไอ้นัท ช่วยกูหน่อยดิ ไปต้องไปด้วยกัน นัดแม่งหนีเลยไอ้แค่ มาแล้วมาแล้ว เปิดก่อน ทำไมกดไม่ติด กดไปกดป้ามาเลยแม่งมึง เนี่ย ไอ้นัทยังเหลือเจอยู่ไปไหน ไม่ถอนหายใจเลย
อันนี้ติ๋วนะ แบ่งกัน น้ำซุปคนละ เจนี่นะรสนี่ เดี๋ยวซื้อน้ำก่อนนะนั่งรอ
ไม่ ตีนะ โอ้โห ได้แล้ว ตอนนี้จบเร็ว
โคตรจบเร็วอ่ะ
7 นาทีเอง
นี่เราชนะอีกแล้วก๊อต
7 นาทีที่เปิดตัวนะ
ไอ้ก็เห็นไหมเราชนะอีกแล้วเราเก่ง
ขึ้นโรสเลย โรสที่แปลว่าหลอกกุหลาบ อันแสนสวยงาม
ว่าเรามีความสามารถ
เขาอ่านว่าโรส วินนะแปลว่าแพ้ รู้ว่าเรามาคำตรงกันข้าม ตาที่สาม
เพราะเขาไม่เล่นแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เขากินข้าวเขามันไม่
โอ้ยเจ๊แค่กินข้าว
เพราะเขาไม่อยากกินข้าวไปเล่นไปมันดูไม่ถนัดไงไม่รู้
แบบนั้นเราเล่นกันสองคนไป
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยเล่น
เดี๋ยวชวน ไอเจมมันแม่งไม่เล่น
เข้าไป <coughs> นะ
อือหือ
เดี๋ยวเขาพูด
เจอ
เฮ้ยรอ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  เช้าต้องรีบ
มา
โลตัสนะโลตัสนะ เออพาเด็กมากินข้าวหิวข้าวไอ้ก้อนแหละ เออ6 โมงกว่านู้นมาถึงแหละ เออไปกินข้าวก่อนดีกว่าเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว แล้วมันจะเอา แล้วมันจะเอาอะไรไหมเหล้าซื้อเหล้าอะไรเหล้าเดี๋ยวเอา
มา
เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ใช่ไหม เออไปเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อให้เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเด็ก
อืม
มันมีเป็นที่อ่ะฝรั่งดีอ่ะ เป็นแบรนด์แหละ
อืม
เออเพราะเราไม่กินเท่าไหร่เออใช่ เด็กก็เยอะ
มาดิ
ฮะ
ยังไงวะ
เดี๋ยวพ่อไปซื้อข้างบนซื้อของอีกเดี๋ยว เราว่าแกกินกัน
พ่อบอกไม่ต้องรีบใช่ปะ
ไม่รีบ
เอาพูดจากสโลว์ไลฟ์
สองคนได้ไหมเขาซื้อของกันไปข้างบนอ่ะ
มา คนป้าจับตัวไป
เออ บ้านส่วนตัวบ้างเลย ก็เอาไปล้างจานถูกไหม ในกินดีกว่า
เป็นนี่มาหนีเป็นหนี
วันที่เท่าไหร่
ตัวเติม ใครบอกให้มึงมาเนี่ย หลบไปก่อน อืม การกลางการกลาง สู้ดิสู้ดิ มา แตะแตะ แล้วเงามันจะสาย แตะแตะ แตะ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 สายแตะ
ว้าวหมดแล้วเหรอ นี่ <laughs> นี่มีขนมอยู่ไปก่อนเดี๋ยวเขา
เชื่อ หยุดสต็อปนอนสต็อป
โอ้เจ๊กินหมดกันดีกว่า ฮะ ไม่เป็นไรตั้งไว้ลงไปหมดก็หมด
เดี๋ยวความรู้ล่า ตายยากจัง กูโดนอะไรตาย
ฟอสเองไม่เสร็จยังอ่ะ ฟอส
ยัง ไม่
ไม่ดูไหม ไม่ดูอ่ะ
นัดของกูโดนจริง ยังไม่เสร็จ อือหือ ชุด โป
จะอิ่มนะห้องน้ำไหมห้องน้ำมีตรงเนี้ยเข้าไปเนี่ย เข้าไหม
บัสบู
อิ่มไหมเจอิ่มไหม อิ่มนะ
บอยเองเล่นเสร็จยังเนี่ย บอยเองเล่นเสร็จยัง
เจไปไหนอะ
บวกกัน ยัง ไป กูยิงใคร เกลียดมากเลย เอาเราแบบออโต้ออโต้ เฮ้ยมาลาแทนกู
เดี๋ยวไปขึ้นข้างบนก็ไปซื้อของข้างบนนะ เข้าใจไหมเจ
อาการบ่งบอกชัดเลย
ของไว้ กินเหรอ